Selamat siang
Selamat siang
สวัสดีค่ะ พี่ตาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนกค่ะ Quiz time
เพื่อนๆรู้หรือไม่ประเทศที่มีเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือประเทศอะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นประเทศแถบเอเชียใช่ไหมนะ แล้วก็ยังเป็นประเทศที่มีประชากรเป็นมุสลิมมากที่สุดอีกด้วย
ปิ้งปองคำตอบก็คือประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงประเทศอินโดนีเซียแบบครบจบใน 5 นาที งั้นขอไปเปลี่ยนชุดให้เข้ากับธีมอินโดก่อนดีกว่า อินโดนีเซียหรือชื่อทางการว่าสาธารณรัฐอินโดนีเซีย มาจากคำภาษากรีกสองคำคืออินโดสที่หมายถึงอินเดียตะวันออก
และคำว่า ที่แปลว่า เกาะ รวมกันจึงมีความหมายว่า หมู่เกาะอินเดียตะวันออกนั่นเอง
อินโดนีเซียตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระหว่างคาบสมุทรอินโดจีนกับออสเตรเลีย และระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย มีพื้นที่ประมาณ 1.9 ล้านตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยหมู่เกาะมากถึง 17,508 เกาะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก
และก็ยังมีเกาะหลักๆทั้งหมด 5 เกาะ ได้แก่ เกาะสุมาตรา เกาะชวา เกาะกะลิมันตัน เกาะสุลาเวสี และเกาะปาปัว แล้วประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียเป็นมายังไงบ้างหรอพี่ตา
เอาจริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พี่ไปถามอากูมา มานี่มานี่พี่จะเล่าให้ฟัง ในช่วงศตวรรษที่ 1 ถึง 1500 อินโดนีเซียเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานโดยการตั้งประชากรที่อพยพเข้ามาจากแหล่งใกล้เคียง ช่วงแรกก็เน้นการอาศัยตามชายฝั่งและเชื่อในลัทธิผี ต่อมาก็ได้รับอิทธิพลจากอินเดียทำให้ศาสนาฮินดูและพุทธเริ่มเข้ามามีบทบาทในชนชั้นปกครองและการค้า
แล้วต่อจากนั้นมันเป็นยังไงต่อเหรอคะพี่ตา
ก็ต่อมาศตวรรษที่ 1400 จนถึง 1700 เริ่มแพร่เข้ามาผ่านพ่อค้าชาวอาหรับและอินเดีย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางศาสนาและการเมือง
ต่อมาก็ถึงคิวของน้องนกที่จะเสิร์ฟความรู้แบบแน่นๆเน้นๆ
นกเสิร์ฟนกเสิร์ฟนกเสิร์ฟปุ๊บนกตีนกรับนกเปลี่ยนนกบล็อกแล้วนกตกนกปึ้งสนามปั้งคนดู get
การเปลี่ยนแปลงทางศาสนาในอินโดนีเซีย ศาสนาฮินดูได้แพร่เข้าสู่อินโดนีเซียราวคริสตศตวรรษที่ 2 มีอิทธิพลต่ออาณาจักรคูไตและมั่นคงในบาหลีตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 8 โดยปุราเบซากิเป็นเทวาลัยสำคัญ ส่วนจันดีบรัมบานันเป็นศาสนสถานสำคัญในชวากลาง ต่อมาคือศาสนาพุทธแพร่เข้ามาราวคริสตศตวรรษที่ 4 โดยมีอาณาจักรกาลิงยอมรับนับถือ โดยมีสี่นิกาย ได้แก่มหายาน วัชรยาน เถรวาท และเอกยาน ปุโรพุทโธเป็นศาสนสถานสำคัญ แสดงแนวคิดทางพุทธจักรวาล ต่อมาศาสนาคริสต์แพร่เข้าสู่ภูมิภาคราวคริสตศตวรรษที่ 6 โดยชาวยุโรปแพร่หลายในโมลุกกะ สุลาเวสีเหนือ นุสาเต็งการา ปาปัว และกะลิมันตัน ชาวบาตาและประชากรในปาปัว อัมบนเหนือนับถือมากที่สุด และสุดท้าย ศาสนาอิสลามเข้ามาระหว่างคริสตศตวรรษที่ 7 ถึง 13 ผ่านพ่อค้าอาหรับและอินเดีย อาณาจักรเปรักเป็นอาณาจักรแห่งแรกที่รับศาสนา อินโดนีเซียมีมุสลิมมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้รัฐบาลเป็นรัฐบาลทางโลก แต่ก็มีกระบวนการต่อต้านรัฐเช่น JI และ GAM
อู้หู เรียกได้ว่ามีความหลากหลายทางศาสนามากเลยนะน้องนก ต่อมาในช่วงทศวรรษที่ 1600 จนถึง 1900 อินโดนีเซียตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของจักรพรรดิตะวันตก โดยเฉพาะประเทศดัตช์ที่เข้ามาควบคุมเกาะชวาและเกาะอื่นๆ ผ่านบริษัท Dutch East India Company และในช่วงปี 1900 จนถึงปี 1945 อินโดนีเซียตกอยู่ภายใต้การปกครองของดัตช์ก่อนจะถูกญี่ปุ่นยึดครองในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังสงครามสิ้นสุด อินโดนีเซียประกาศเอกราชในปี 1945
ประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียเป็นมาอย่างนี้นี่เอง ต่อมาเราจะมาทำความรู้จักกับศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีของอินโดนีเซียกัน ซึ่งก็จะมีความหลากหลายตามกลุ่มชาติพันธุ์ในแต่ละพื้นที่
วายังกูลิต เป็นการแสดงหุ่นเงาที่โดดเด่นของอินโดนีเซีย ใช้หุ่นหนังสัตว์เชิดประกอบวงดนตรีพื้นบ้าน
ระบำบารอง ละครพื้นบ้านเมืองบาหลี ใช้หน้ากากและหุ่นเชิดถ่ายทอดการต่อสู้ระหว่างบารองฝ่ายดีและลังคาฝ่ายอธรรม ซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของความดี
ผ้าบาติกหรือผ้าบาเต๊ะ เป็นผ้าพื้นเมืองที่ทำโดยใช้เทียนปิดส่วนที่ไม่ต้องการให้ติดสีก่อนแต้มระบายสีหรือย้อม นิยมใช้เป็นเครื่องแต่งกาย
เป็นไงกันบ้างคะ ฟังแล้วอยากจะไปเที่ยวอินโดนีเซียบ้างหรือเปล่า
พวกเราขอไปเที่ยวเล่นที่อินโดกันต่อนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย